รถแห่งธรรมชั้นะขึ้นรถทั้งปวงนะ,ะคำว่ารถทั้งปวงมันก็หมดไม่ว่ารถอะไรทั้งนั้นรถแห่งธรรมนี่เป็นยอดยิ่งชนะรถทั้งปวง ที่จันไว้เช่นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้เคยมีรถมีคาดเต็มพระไทยได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรถทุกคาิมีความหนักเบามากน้อยเพียงใดทรงทราบหมดแล้วก็ทรงทราบรถแห่งธรรมประจักษพระไทยเป็นรถที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยม คือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่ารสชาตินั้นก็ประเสริฐสุดนั่นแหละแล้วเอารถที่ได้ทรงประจักรในพระทไทยแล้วออกมาประกาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแม่นยำไม่มีอะไรผิดไปแม่นิดหนึ่งเพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระไถยรถที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กับกี่กันพระองค์ก็ทรงทราบหมดได้ทรงริ้นรถหมดแล้วรถแห่งธรรมก็ได้ทรงริ้นด้วยพระไถยจึงได้นำรถนี้มาประกาศสอนโลกว่ารถแห่งธรรมชนะซึ่งรถทั้งปวง คำว่ารถ่างธรรมนี้เมื่อเราแยกออกอก็มีหลายชั้นของรถการให้ทานก็มีรถอันหนึ่งที่ให้ผู้ได้บริจาคทานได้รับความเอ,อื้ออีรู้สึกว่าใจมันทองขึ้นอาจารย์เองเคยเป็นถ้าได้ทําบุญให้ทานาอย่งถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าใจิตใจนี้มันทองขึ้นมันเบาไปหมด สิ่งที่เราทาไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆเราให้ไปเพื่อผู้รับนะครับประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจแล้วจิตใจเรารู้สึกมุ่งพองขึ้นมานี่ก็เป็นรถอันหนึ่งความรถแห่งความต้านหนีมันก็สู้ไม่ได้อันนี้มันชนะรถความต้นหนีไปได้วัตถุสิ่งของเงินทองและไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิ์ทำไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอำน,นาจแห่งธรรมที่ที่เคยสั่งสมจาคาจตนานี้มาจนฝังใจเช่นเดียวกันเป็นนิสัยเป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะชนะความตจหนีเหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนั้นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนอกจากความดีที่ตนมุ่งมุ่งหวังอยู่แล้วจากการทำความดีต่างๆเท่านั้นการรักษาศีลก็มีความเย็นจิตเย็นใจเพราะศีลนั่นเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกำเลิบความกระตุกกระเทือนซึ่งก,กันและกัน กระทบกระเทือนสมบัติกระทบกระเทือนจิตใจพร้องกันกันเราก็รักษาไว้ได้ไม่ให้จิตใจสมบัติคนอื่นได้รับความคำเลื่อจากเราเราเองก็ภูมิใจว่าได้ทําประโยชน์แก่ตนเองได้รักษาตนเองโดยานวดกวดขันถูกต้องไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลหองตอนที่รถแห่งสมาธิ จิตที่เคยปุ้งเฟ้อเหอเหิมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินนั่งนอนเป็นจิตทิ่เต็มไปได้วยความรุ่มร้อนซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความสายแสความวุ่นวายาต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในจิตใจนี่ก็เป็นรถอันหนึ่งสามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้วเพราะเกิดความสุขขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไรก็ยิ่งจะให้เจ้าของมีความเอิบอิ่มงมีความปีติอินดีในความสงบถุกแล้วมีแก่ใจที่จะพึงบําเพ็ญติดใจตั้งตนให้มีความสงบแน่นหนามั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อเพื่อรดแห่งความสงบนี้จะเด่นขึ้นโดยลําดับตามจิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลําดับเพียงลดสมาธิก็ทําให้เราเพลิน เพินทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัวแน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบายไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือยุ่งอวนนี่เป็นรถอันหนึ่งเือรถปัญญาซึ่งถอดถอนพิษภัยได้แก่กิเลสแต่ละประเภทประเภทออกได้เหมือนถอดเสียนถอดน,น้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรถอันหนึ่งอันหนึ่งโดยลําดับเช่นเดียวกันปัญญาขั้นหยาบก็สามารถถอดถอนกิเลสขั้นหยาบออกได้ซึ่งเป็นเชี่ยนหนามชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเจียดแทงอยู่ภายในจิตใจแล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนกิเลสส่วนละเอียดอันเป็นเชี่อนหนามส่วนละเอียดเจียดแทงจิตใจนั่นออกได้โดยลําดับลําดับจนกระทั่งปัญญาสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นภัย วิเศษนามนี่คือ,คอกิเลสต่างๆออกจากหัวใจได้โดยสิ้นเชิงผู้นั้นชื่อว่าได้รับรถแห่งธรรมโดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไว้รถแห่งธรรมชนะถึงรถทั้งปวงนี่เป็นความสุงยอดแห่งรถในโลกนี้ไม่มีรถใดที่จะชนะรถแห่งธรรมได้ผู้ได ริ่มรถแห่งธรรมนี้ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวางรถทั้งหลายได้โดยสิ้นเชิงโดยไม่มีความติดอกติดใจพระพุทธเจ้าท่านทรงสอนว่ารถแห่งธรรมจะนับเป็นรถทั้งวงก็หมายถึงรถนี้เป็นรถที่สุดยอดแห่งธรรมทั้งหลายเนี่ยรถนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทําผู้ปฏิบัตินั้นให้มีความตืดจาง ห่างเหินห่างเหินจากความถุกอันเป็นบรม,มสุขตลอดไปแม้จะเป็นรถแห่งธรรมในขั้นทองเตี่ยวอยู่ในวัฏฏะก็เป็นรถที่จะยังผู้นั้นให้รับความสุขความสบายในภพนั้นๆตลอดไปนี่ท่านเรียกทวามิตรก็เป็นมิตรแท้มิตรพึ่งเป็นพึ่งตายโดยแท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นรสชาติอันหนึ่งระดับใจของเรา ทางเดินของจิตที่จะไปนั้นมีกุศลและอกุศลเป็นเข็มทิศทางเดินเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบตนเองจึงต้องมีความมั่นใจไฟเข็มทิศทางเดินอันดีงามได้แก่สิลงธรรมซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงเราให้ไปสู่ สถานที่ดีคติที่งายนี่คือผู้รับผิดชอบเราธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเราส่วนบาปอากุศลนั้นเป็นไยมีมากมีน้อยก็คอยรังแกรังควานคอยเหยียบย่ำทําลายเราอยู่เสมอปราบทั้งหลายมีพระพุธทธเจ้าเป็นต้นจึงตรงติเตียนแ,แนะนำสั่งสอน รู้โทษของมันะหาอุบายวิธีแก้ไขออกโดยลำดับลำดับอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเจือปนกับจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี้เลยคุณค่าของจิตเมื่อปฏิบัติสัมผัสกับทาแล้วจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกันธรรมกับจิตจึงแยกกันไม่ออกจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อจิตการรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งามก็คือการชำระล้างสิ่งสกปรกโมมออกจากจิตใจของตนเพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการนับถือหรือรักษาตนโดยชอบธรรมศาสนาเป็นของกลางคือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางที่บอกไว้สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันจะพึงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลําดับลําดับจนถึงจุดหมายปลายทางพระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสรรปันส่วนอะไรจากพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตามพระาว่าดคำตรัสสอนข้ขอพระองค์เจ้าเลยแต่พาะพระองค์เองมีความสมบูรณ์พูนผลเต็มที่แล้วเรียกว่าบรมณมาสุขไม่มีอันใดจะขาดจะเกินบกพร่อง ในพระไทยที่บริสุทธิ์เต็มส่วนแล้วนั้นจึงไม่จําเป็นที่จะต,ต้องมาแยกแบ่งสรรปันส่วนออกจากพุทธบริษัททั้งหลายศาส,สนาจึงเป็นของกลางวางไว้ด้วยพระเมตตาล้นล้วนไม่มีอันใดเจือปนโลกามิตรใดๆผลจะพึงได้รับตอบแทนพระองค์ไม่มี ประทานไม่ให้สัตว์โลกด้วยความบริสุทธิ์พระไทยและพระเมตตาเท่านั้นเราผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสวขาตาธรรมซึ่งพระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วและเป็นนิยานิกธรรมนำสัตว์ผู้ประพฤติธปฏิบัติชอบให้พ้นจากอุปสรรคเครื่องกีดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนกระทัง่งถึงยมุคป,ปนิพัน เราจรึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะได้เลื่อนฐานะจากความเป็นดูที่ไม่พึงปรารถนาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ให้ขึ้นไปเป็นลำหนักลำหนักสมกับศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดชำระล้างสีสิ่งที่สกปรกให้กลายเป็นของสอาดไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเฟ้นว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งไม่ควรแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไปสิ่งที่ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมแต่เป็นของดีก็ต้องฝืนจิตฝืนใจ,นใจ,นใจบังคับบัญชาตนเองให้ดำเนินไปตามสิ่งที่ถูกต้องดีงามนั้นผลจะพึงได้รับเป็นที่พึงพอใจ เช่นเดียวกับเราทํางานไม่ใช่จะมีความขยันหมั่นเพียรกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบงังคับว่าต้องทําเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ทําตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจนี่การปฏิบัติศาสนธรรมพอเป็นเช่นนั้นบางครั้งบางคราวมีความท้อแท้อ่อนแอตาหนิดีเตียนตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ําทําลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงต่างแล้วเมื่อเราเป็นผู้มีเหตุผลและหนักในเหตุผลอยู่แล้วก็นำเหตุผลนั้นมาแก้ไขดัดแปลงความคิดที่ไม่ดีนี้ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดำเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก,ก็เป็นที่พอใจธรรมนาจิตใจเราที่มีกิเลสอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษ ต้องถูกบังคับถูกกดขี่ถูกฝึกฝนทรมานถูกเคี่ยนถูกตีถูกเนี่ยการทราำสอนบุดาว่ากล่าวหนักเบาเป็นธรรมดาถ้าจะปล่อยให้เป็นตามลำทางของนักโทษมันก็ไม่ได้งานมีนักโทษเต็มเรือนจำก็ปินเข้าหลวงเสียเข้าหลวงไปเปล่าๆผลดี่พึงได้รับก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผู้คุมต้องบังคับบัญชาให้ทำการงาน เพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไปนี่กิเลสตัณหาอาสวะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดีมันครอบครอบงามจิตมันทําให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทําสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อความโกกโศรกโสมมเป็นไปเพื่อความทุกข์ยากลําบากกิเลสมันเป็นของโกรกโปรกอยู่แล้วมันก็ชอบอยากที่ให้เราดําเนินตามในทางไปในทางนั้น แต่หลักธรรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราพูนับถือหลักธรรมหลักศาสนาก็ต้องฝืนกิเลสการฝืนกิเลสจึงเป็นเหมือนกับการทรมานกันการทรมานกันก็ถือเราเป็นสนามรบเราก็ต้องมีความลำบากลำบนเป็นธรรมดาในการฝ่าฝืนหรือรบกับกิเลสทรมานกิเลสเพราะกิเลสอยู่กับใจเราธรรมก็อยู่กับใจเราการแก้กิเลสก็แก้ที่หัวใจเรา การประพฤติธรมก็พฤติที่หัวใจเราหัวใจเราทั้งทั้งดวงและเราทั้งคนจึงเป็นสนามรบระหว่างธรรมกับกี่เดสสู้กันจำต้องได้รับความลำบากเป็นธรรมดาบางทีนั่งนานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับทา่ขาขับขันต้องเก็กบต้องปวดนั้นปวดนี้จิตใจยอยากให้คิดไปตามอำเภอใจก็คิดไม่ได้ต้องถูกบังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุโดยผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความลำบากแต่และอยา่างละอยา่างความลำบากเหล่านี้เป็นความลำบากเพื่อผลอันดีจึงไม่ถือเป็น อุปรสรรคจึงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่าท้อถอยอ่อนแอในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจซึ่งคนอื่นเขาไม่สามารถทําได้เหมือนอย่างเรานี่ก็มีแยะแต่เรายังมาฝึกมาฝนทรมานตนเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถานที่เช่นนี้และบําเพ็ญอยู่เวลานี้โลกที่เขานับถือที่เขานิยม,มกันมาเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้ เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มาประพฤติปฏิบัติอยู่เช่นนี้ก็กลายเป็นคนที่หาคุณค่าหาราคาไม่ได้เช่นเดียวกันตามความยงของโลกอันเป็นเรื่องของกิเลสแต่เรื่องของธรรมนี่เป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสําหรับผู้บาบอเพนตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันดังที่เราทั้งหลายมากูกวนทรมานอดนอนผ่อนอาหาร ทรมานกายทรมานจิตใจของตนเพื่ออเพื่อทำนี้เป็นทางที่ถูกต้องดีงามและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแต่ออกแต่วราระแต่ละวราวระหนึ่ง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 นันเป็นไปด้วยอดด้วยธรรมจึงเป็นวราระของจิตที่คิดออกด้วยด้วยความเป็นของมีคุณค่าการทําคุณงามความดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุนิสัยเหมือนกันถ้านิสัยไม่มีมันไม่อยากทํา ฝืนฝืนยิ่งกว่าเราจูงหมาใส่ฝนด้วยซ้ําอืำเราไม่เคยเห็นนี่เหลือจูงหมาใส่ฝนหมามันจะตากฝนเมื่อไหร่จูงใส่ฝน,นทั้งรอ้องทั้งรอ้องทั้งวิ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของสุนัขที่มันไม่อยากจะตากฝนนี่จิตใจของเราที่ฝืนใส่ทำรรม,มันก็เป็นเช่นนั้นฟทำนั่นเป็นเหมือนกับฝนน่ะเหมือนกับเป็นเครื่องทรมานตัวเอง เปียกแฉะหนาวสั่นไปหมดเลยไม่อยากทําแต่ผู้มีนิสัยในอยู่ภายใจิตใจแล้วมีความกระยิ่มในการพฤืชปฏิบัติอา้ายากก็ทนลําบากก็พอใจขอให้ได้บําเพ็ญคุณงามความดีน้าความชอบใจตามความต้องการของตนก็แล้วกันเกิดมาในโลกอันนี้เราได้เห็นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกาใจดีชั่วเราได้เห็นประจักษ าประจับใจของเราและทุกจิงส่วนหลักธรรมะที่นักปราชญ์ผู้เลิศโลกท่านสอนไว้เรายังไม่เห็นประจั์ภายในจิตใจของเราและนักปราชญ์เหล่านั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกหกเหมือนอย่างโลก,โลกทั่วไปเราขอน้อมกายถวายชีวิตต่อท่านด้วยคําว่าพุทธังธรรมังสนังขะฉามินิปการหนึ่งด้วยการประพฤติป,ปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าเพื่อบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้ประการหนึ่งยิย่งชื่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นสิ่ง,ง,งที่มีคุณค่ามากได้บำเพ็ญเป็นพ,พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยทางจิตใจและด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราชื่อว่าเรามีชีวิตที่มีคุณค่ามีศาสดาเป็นผู้ครองจิตใจของเรา แทนที่จะกิเลสจะครองจิตใจไปโดยลำดับกลับเป็นเรื่องทร,รมาครองจิตใจของเราจึงผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากไม่น้อยเมื่อเราคิดมาถึงการพูดปฏิบัติของเราดังที่ดําเนินอยู่เวลานี้กับคิดในโลกทั่วไปขึ่นหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลยนั้นเราจะเห็นว่าเราได้เปรียบโลกทั้งหลายอยู่มากมายคำว่าความสงบท้องใจความสุขข้องใจ ที่เกิดขึ้นจากการพูดปฏิบัติโลกที่ไม่เคยรู้ก็เ,เห็นไม่เคยสนใจนั้นมีจํานวนมากทีเดียวถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นจะถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เรานับเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลกกับมนุษย์ผู้ไปพูดปฏิบัติทำเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นคงจะเป็นเรื่องทั่วโลกส่วนหนึ่งเปอร์เซ็นตก็หมายถึงผู้สนใจพุทธศาสนาในปฏิบัติตนจนปรากฏผลเป็นที่เยือกเย็นภายในจิตใจนี่นี่นี่มีจำนวนน้อยมาก แล้วเราก็นับนับเข้าในจํานวนหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้จึงจัดว่าเราเป็นผู้มีอํานาจวาสนาพอสมควรแล้วจึควรภาคภูมิจิตใจของตนและประพฤติปฏิบัติเรื่อยไปตายเมื่อไรก็ตายเถอะป่าช้าของเรามีอยู่ทุกแห่งทุกผลอยู่ในสกลนาการนี่แหละถ้าอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกลนาการแตกที่โซนนากายไม่ได้หมายป่าชา้าแ,แต่หมายถึงโซนโาการด,ด้วยกันทั้งนั้น เราจึงไม่ควรมิตกวิจารณ์ทั้งฐทนที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนๆทั้งหมดที่นอกไปจากกายนี้การพิจารณาก็ให้รู้แจ้งเรื่องปราชาอันนี้ประจากใจการรู้แจ้งประชาปราชาคือความตายว่ามันอยู่ในสกุลกายนี้โดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็หายสงสัยยังอยู่ก็ทราบชัดเจนตายก็ทราบว่าจะต้องที่นี่เป็นที่ตายให้เห็นประจักษ์ด้วยสติปัญญาของเรานี่เป็นผู้มีความยืดหย็ ไม่สงสัยไม่คา,าดนู่นคาดนี้อันเป็นการก่อควรจิตใจตนให้ยุ่งเปล่าๆพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อต่างอันต่างเป็นความจริงอยู่ตามปกติของเขาแล้วและตนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้นความยุ่งเหยิงวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายอันเป็นเรื่องของความกดท่วงจ,จิตใจก็ค่อยเบาบางลงไปโดยลำดำดำําดับาดูที่ไหนก็สุขคโต นั่งอยู่ก็สุขะโตเดินยืนนั่งนอนก็สุขะโตเป็นอยู่ก็สุขะโตตายแล้วจะหาทุกข์มาบีบคั้นได้ยังไงเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดีสร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เท่าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่แหละคือการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนสมกับความรับผิดชอบผิดชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็นปที่ปัจจุบันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้า เราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการประพฤติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าขอให้นัานจิงขอให้อุตส่าห์พยายามด้วยกันจนกระทั่งชีวิตาหาไม่แล้วเป็นความจําเป็นด้วยกันจิงขอ,อยุติการแสดงเพียงเท่านี้จะบอกว่ารวที่ปฏิบัตินี้เธออ่าเอ่อ มองเห็นตัวของเธอเป็นสัตว์ต่างๆแต่ละข้างแต่ละข้างในรูปของสัตว์เึ่งที่กล่าวมาก็มีที่กล่าวม,ามีสุนัขแล้วก็มีกบแล้วข้างหลังที่สุดนี่ก็เห็นเป็นช้างนะนาะบอกว่าข้างหลังนี่พอตัวสัวเป็นช้างก็ก้มลงกลา่าวท่านนะฮะก้มกล่าวก็มลงไปกล่าวท่านจะในรูปของช้างจะกล่าบช้างเหรอ ต่ท่านเป็นตัวคุณเจนนี่เป็นช้างค่ะแล้วก็กราบท่านเลยคระบคับอาจารย์นี่อาจารย์บอกว่าฝันอ่าบอกว่ามองเห็นแต่ตนเป็นสัตว์แต่ว่าธนิชนี่ก็เป็นสัตว์ที่ดีเลยค่ะทั่แม่อ่าไม่ไม่ไปเหเดยกเกินใครนะคะเป็นสัตว์ที่เรียบร้อยแม่เป็นกบตุกเป็นกบที่เรียบร้อยนี่ภาวนาเห็นอย่างนั้นเหรอเขาบอกว่ามันมันเหมือนอย่างกับ เหมือนอย่างก็อยู่ในอยู่อยู่ในใจแต่ปเห็นว่าเป็นมันเป็นฟอร์มเป็นเป็นรูปร่างแท่านเรียนท่านก็ถามกันวกันว่าเห็นออกมาเลยหรือบอกว่าเห็นในเข้าใจว่าใช้ชันใช้คำว่ามโนภาพเเป็นมโนภาพมันเป็นคำถามหรือนี่ Saint, เป็นเล่าอล่ฟังหรือเป็นคำถามถธอเธอเธออยากจะทราบมัน şey ม yes ีความหมายไป็นยังไงหรือการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติได้ผลอย่างไรแล้วเวลาตอบแล้วคุณเจนจะทราบได้ไงเลนจะตอบให้เธอทราบเธอบอกเธออยากจะถามไม่กล้าฉันก็เลยอาสาบอกจะถามให้เอาไหมดงยังไม่เห็นกล้าถามเราก็ไม่กล้าตอบเราขี้เกียจ

สัตว์อนนี้ไหนก็ต่าเรามาเปน็นมโนภาพเราก็เห็นอยู่แล้วเนี่ยจะมหมดเอามาเทียบที่พี่นาวอาเนี่ยข้อเรื่องของนี้กับเรื่องของเรามันผิดกันที่ตรงไหนจะคือสัตว์อันเดียวเป็นเรื่องของความรู้มันกว้างแคบต่างกันลึกตื้นอยางละเอียดต่างกันเท่านั้นเรื่องวัตจักร คือความหมุนเย็ยนเขากหมุนไปแบบของเขาเราก็หมุนมาแบบของเราแนะ่แล้วพ่จายณาในั้นพี่เขาพ่นายเป็นธรรมเวลานี่เราหมุนมาแบบของเราเข้ามหมุนแบบของเขาแต่ก็อยู่ในวงของวัตตะเป็นผู้เดินในวัตตะด้วยกนะันนะไม่จำเป็นจะต้องอาศัยภาพนั้นมาถามเป็นปัญหาเอาภาพจากความคิดธรรมดาหรือเอาภาพที่เรามองเห็นในที่ทั่ว,วไปธรรมดาเอามาพิจารณามันก็ได้ ความอยาบเดียวกันนี้เข้าใจหรยอนีหึเข้าใจหรือยังนั่นสิไคไม่อยากจะตอบคุณอนะเคยอธิบายให้ฟังหลายค,ครั้งหนึ่งรุ่นไม่ค่อยจะยได้ความครั้งที่สองครั้งที่สามมันได้